อันนี้เป็นริ้ว ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 13 นะฮะ กรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่ ก็ถอยเข้าเทียบในชานชาลาที่ 6 นะครับผม ก็ขบวนนี้ก็นับวันยิ่งสั้นลงสั้นลงฮะ ก็พ่วงชั้น 3 แทน ขบวน 51 ไปด้วยนะฮะ จริงๆไม่น่าจะยาวขนาดนี้นะครับผมน่าจะตัดแค่ตู้สีเขียวนะฮะบพหนะครับผม1015ก็น่าจะตัดแค่นี้นะฮะ เพราะว่า ผู้โดยสารค่อนข้างน้อยนะครับขบวนนี้ รถไฟที่ไปเชียงใหม่นะครับผมก็มีขบวนนี้เป็นขบวนสุดท้ายนะฮะ ขบวนที่51ตอน4ทุ่มนั้นยังไม่กลับมาวิ่งนะครับผมยังไม่กลับมาวิ่ง
ประมาณ สถานีเวลา 3:30 น. รองจากขบวนรถที่มาถึง สามารถ